เรามาชมกันทั้งสองสนามครับณตอนนี้ครับปล่อยออนไลน์กันให้แบบ FC ของไทยน้ำทิพย์และมากินเบียร์ได้ชมเลยครับที่สนาม2ครับ ส่วนสนาม1ครับกลับมาครับเป็น SWI ครับ พบกับ รวมเพื่อนครับ SWI ในชุดสีแดงครับรวมเพื่อนในชุดสีเขียวครับไตหน้าจอนะครับ อาจจะดูสีเข้มๆสักนิดนึงครับตอนนี้แดดนี่ส่องเต็มๆหน้าจอครับนี่ฮะ แดงครับ SWI เขียวขาวนี่ รวมเพื่อนครับ ในสนามนี่แยกกันนิดนึงครับแหมแต่มันมีขาวมีดำผสมผสานกันครับ SWI ครับสงวนวง ในชุดสีแดง รวมเพื่อนในชุดสีเขียวครับในสนามหนึ่งครับใน รอบ16ทีมสุดท้ายคู่สุดท้ายครับในสนามหนึ่ง ส่วนในสนาม2นี่เป็น คู่ที่3ครับในรอบ16ทีมสุดท้ายครับ เข้าไปดูได้ครับอีกโพสต์หนึ่งครับไทยน้ำทิพย์โคราชครับกลับมากินเบียร์ครับ ตอนนี้เราออนไลน์พร้อมกัน2สนาม2แพลตฟอร์มครับ YouTube และ Facebook เลยครับ ให้ FC ไทยน้ำทิพย์แหม
มากินเบียร์ครับ 2-0
แทงมาแหมได้ไหมครับ ยิงไกลขนาดนี้ก็ไม่ได้ครับแหม กลายเป็นบอลทุ่มของรวมเพื่อนเอา SWI SWI จี้เข้าหาแล้วก็ แม่รวมเพื่อนดักไม่ได้ SWI โอ้โหต้องเช็คเลยครับจังหวะนี้ครับ ยกมาแม่ ออกข้างครับโอ้โหแสบเป็นหมดตัวแล้วครับตอนนี้ ยิงกันเด็กก็อยู่ในนี้ เต็มหน้าไปเลยวะ โอ้โห แสบเป็นว่าเพิ่นเฮ็ดหน้าเลยวะ เอาละครับตอนนี้จี้เข้าหา SWI คืนหลังกลับมารวมเพื่อนแยกไปเอ้า รวมเพื่อนดักได้รวมเพื่อนมาแล้วรวมเพื่อนจี้เข้าไหมไม่ได้เหมือนกันครับไปไม่ได้ก็โดนดักเหมือนกันเอาวี โดนไหมโอ้ยเกือบ โอ้ตอนนี้นี่สุดๆครับตอนนี้ครับทั้งสองสนามครับ กรรมการให้เป็นบอลของรวมเพื่อนครับ รวมเพื่อนเปิดเข้ามายิงไงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ เล่นออกไปทางด้านกว้างครับ สำหรับ SWI ออกไปแล้วครับ กลายเป็นบอลของ SWI ในรอบ8ทีมนี่ฝ่ายจัดแจ้งมาแล้วครับจับฉลากใหม่กันเลยครับไม่มีทีมวางครับ <laughs> ยิง เรียบร้อยเอาไปได้ครับโอ้โห สนาม2คู่ไหนครับสนาม2เป็นไทยน้ำทิพย์โคราชกับมากินเบียร์ครับเข้าไปดูอีกโพสต์หนึ่งเลยครับ ตอนนี้ทาง Facebook เราทั้ง Facebook และ YouTube ปล่อยออกไปทั้ง2สนามพร้อมกันเลยครับตอนนี้ครับ เนื่องจากคำเรียกร้องของ FC ไทยน้ำทิพย์ครับ <laughs> เราไลฟ์สดให้2สนามเลยครับพิเศษเลยครับสนาม2มีเสียงนกหวีดครับฟาว โอ้เป็นการตัดฟาวครับจังหวะนี้ให้ใบเหลืองด้วยครับเป็นใบเหลืองของ SWI ยิงเรียบร้อยครับเอาแล้ว SWI สงวนวง 1-0ครับสกอร์มาแล้วครับตอนนี้ครับ สกอร์ก็มาครับแดดก็มาครับ <laughs> แสบขาไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> อาจารย์ร้อนไหม <laughs> กรรมการบอกเล่นที่บอลครับรวมเพื่อนยกมา BOY ครับบอกมาดูแล้วครับนี่ คอมเมนต์ใน YouTube เราปล่อยพร้อมกันทั้ง2สนาม2ช่องทางด้วยฮะในณจังหวะนี้ครับเรียวไทม์ครับ สนาม1และสนาม2พร้อมๆกันเลยครับ ภาพสวยงามครับโอ้ขอบคุณครับแหมขอบคุณคอมเมนต์ครับ โอ้โห จุกแล้วครับแบบนี้ครับจุกแล้วครับแหมต่างฝ่ายต่างเล่นบอลครับต่างฝ่ายต่างมองบอล ต่างฝ่ายต่างมองบอลแล้วครับจังหวะนี้ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ไม่เจออาจารย์นานแล้วครับตอนนี้ตั้งแต่อาจารย์ย้ายไปอยู่ทางภาคกลางนะฮะ <laughs> ไม่มาเที่ยวโคราชเลยฮะ <laughs> เหลนปทุมคงค่า ลุกขึ้นมาได้ครับ โอ้เทเลนอนก็มันใช่ไหมครับอาจารย์ครับแหม ทีแรกว่าจะได้ไปเทเลนอนครับแหมมีติดงานทางนี้ก่อนครับ <laughs> ยกมา แสดงว่าผมนี่คงไม่กับดวงสมพลกับห้องแอร์ครับ <laughs> ต้องเจองานแดดแบบนี้อาจารย์ <laughs> งานแดดดีเพียบครับงานแอร์นี่ไม่ค่อยมีฮะ ไม่มาโอ้โห บอลตั้งเตะจากหน้าประตูของรวมเพื่อน ดักได้ครับรวมเพื่อนโดนแย่แม่จังหวะนี้ฟาว แหมเสียดายครับเสียดายครับอาจารย์ครับ ไม่แน่ครับอาจารย์ครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายครับรอบชิงของโตรินอนครับอาจจะ ได้แวะไปเล่นนะเผื่อเจอกันครับ หลุดไหมไม่ได้โอ้โหยังไงเอาแล้ว กลับคืน ปั๊มแหม่ เป็นบอลทุ่มของรวมเพื่อนครับรวมเพื่อนทุ่มเข้ามา กลายเป็นบอลทุ่มครับ แทงเข้ามา ยกมาจังหวะนี้ก็แม่ เบิร์นมาจังหวะนี้ไม่ผ่านครับ ซ้ำโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับยังดีครับกองหลังยังยืนดีครับ เอาแล้วครับไม่แน่ไม่นอนแล้วแบบนี้ครับ ยังไม่ได้ครับ เวลายังมีเยอะยังเวลาเหลือเยอะด้วยครับคู่นี้ฮะ <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์ครับ <laughs> น้ำเปล่าที่มันเป็นกระป๋องใช่ไหมครับ <laughs> เป็นบอลทุ่มของ SWI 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 แย่งกันอยู่กรรมการไม่ได้ว่าครับจังหวะนี้ตรงไหนครับ ไปโดนตาข่ายข้างบนครับกลายเป็นบอลทุ่มของ SWI ทุ่มเข้ามา ยกไม่ยก จิ้มมา แล้วแทงเอาแล้วครับเอาแล้วครับรวมเพื่อนโอ้โหสไลด์อยู่แล้วจังหวะนี้ครับโดนบอลครับกรรมการบอกเล่นที่บอล ยองแอร์เมืองยองไอบอกลุงตั้มสู้ๆครับ SWI ครับแหมลุงตั้มเลยใช่ไหมครับ อ้าวลอดขาครับเอาแล้วมาแล้วครับรวมเพื่อนชิ่ง แกะได้ไหมอ้าวรวมเพื่อนไปเสียบอลหน้าประตูเกือบ เหมือนหมดกำลังขาหรือเปล่าครับผู้เล่นของรวมเพื่อน ฟ้าแม่หยุดเล่นฟ้องไปในตัวเลยครับ โอ้สนามสองนี่กริ้วกราวแล้วครับตอนนี้ครับใครเข้าไปดูเลยครับแฟนคลับของไทยน้ำทิพย์กับมากินเบียร์ครับ ไม่รู้เสียงอะไรเป็นเสียงอะไรครับตอนนี้สนามสองครับเกลียวกราวกันแล้ว โอ้โหครับแม่แอดฟังสนามสองบอกมากินเบียร์ครับ นำไทยน้ำทิพย์ไป 4-0 แล้วครับ ในสนามหนึ่งตอนนี้ผู้เล่นของ SWI ครับเจ็บครับ ปฐมพยาบาลกันสักสู้ครับไม่เป็นไรครับกรรมการหยุดเวลาให้อยู่แล้วครับ รักษาพยาบาล3 นาทีกรรมการทดให้3 ชั่วโมงครับ <laughs> ในสนามยิ้มแย่ๆเลย <laughs> กรรมการบอกที่บ้านไว้งานถึงตี 2ครับ <laughs> กลายเป็นบอลของรวมเพื่อนครับ หลังจากจบรอบ 16 ทีมสุดท้ายหรือรอบที่ 2 นี้นะฮะเราจะทำการจับฉลากใหม่เลยครับสำหรับฟุตบอล Factory ครับครั้งที่ 2 ครับฟุตบอลโรงงานอุตสาหกรรมครับ เป็น ยาวโอ้ยเกือบ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูครับ ฉะนั้นนี่รอบ 8 ทีมนี่ไม่รู้ว่าใครจะไปเจอใครแล้วครับ โอ้ต้องชกทิ้งครับ ลูกเดียวนี่ไม่แน่ไม่นอนนะลูกนี้ไม่แน่ไม่นอนครับ กรรมการให้เป็นบอลทุ่มของ SWI ครับ
กับสนาม2ก็หมดเวลาการแข่งขันครับ คู่ต่อไปสนาม2ครับลงสนามได้เลยครับ นิวเทนกับคาวาซูมิครับ นิวเทนกับคาวาซูมิ
เอาแล้วจังหวะนี้กรรมการ ให้เป็นเตะมุมครับ นั่น ตกใจแบบ ฟาว ฮะ ร้อนเลยแหละกลับไปเลยน้ำแช่เลย อู้เดี๋ยวสองครับ ขยับเข้าไป ลงออก ลงออกลงออก จังหวะนี้ให้เป็นเตะมุมของ SWI ครับน่าจะเป็นช่วงท้ายๆของเกมการแข่งขันแล้วครับแหมโอ้ยังเหลือเยอะครับตัวตี ลูกเดียวครับยังมีความหมายอะยังไม่ขาดต้องบอกว่าอย่างนั้นแล้วครับ ไม่ได้เหมือนกันครับลูกที่สองก็ยังไม่มาครับ
คาวาซูมิครับลงสนามครับ
โอ้ไม่จบครับแม่ลูกนี้ถ้าได้ดิจบไปแล้วครับ กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของ SWI
สนาม 2 เป็นรอบ 16 ทีมคู่สุดท้ายครับ ต่อไปจะเป็นรอบ 8 ทีม
ทุ่มผิดครับ กลายเป็นบอลทุ่มของรวมเพื่อน ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลจากหน้าประตูของ SWI เอาแล้วครับเปิดไม่ดีครับ รวมเพื่อนดักได้ รวมเพื่อนเปิดมาเอาแฮนด์บอลครับกรรมการบอกไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้ ไปฟ้องแฮนด์บอลแล้วพากันหยุดเล่นครับจังหวะโอ้ระวังครับระวัง จบเลย เพราะว่าไมค์เขาพังแล้วไอ้นั่นเขาพังแล้ว เป็นบอลของ SWI ฟาว กลายเป็นฟรีคิกของรวมเพื่อนครับ บอกน้าเบียร์สู้ๆครับ SWI ไม่ออกครับบอลยังไม่ออก โอ้ เอาแล้วครับไปเข้าทาง SWI จิ้ม รวมเพื่อนระวังครับระวัง เขี่ยบอลสวยครับจังหวะนี้ แหวกไปโอ้ไม่มีใครครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลทุ่มของ SWI ครับ มีบอกพี่อาร์ม30 FWI สู้ๆครับ ลุงโก้สู้ๆนี่ฮะ ทีมงานของ FC ทีม SWI ครับเยอะเลยครับ แล้วก็สกอร์นำด้วยครับตอนนี้ฮะเวลานี่เหลือน้อยเต็มทีแล้วด้วยครับโอกาสเข้าสู่รอบ8ทีมนี่ 9-1 แล้วครับตอนนี้ขาครับบอกว่าอย่างนั้นครับ แม่ ยิงใจนี้ข้ามคานครับ อุ้ย ขว้างเร็วเลยครับตอนนี้ กลายเป็นบอลทุ่มของรวมเพื่อนครับรวมเพื่อนเร่งแล้วตอนนี้ รวมเพื่อนเร่งแล้วครับกลายเป็นบอลของรวมเพื่อน เสียโนนโอไปบอกอาร์ม SWI ฮะมาช่วยสนามด่านเกณฑ์ด้วยครับ <laughs> มงเช็ดจังหวะนี้ครับแหมบอลออกไปแล้วครับ บอลออกหลังครับบอลต้องเตะจากหน้าประตู กลายเป็นบอลทุ่มของรวมเพื่อนครับ ติดผู้เล่นของ SWI เอามาเข้าทางรวมเพื่อนรวมเพื่อนหลบได้ รวมเพื่อนไหลออกมาโล่งๆแล้ว เรียบร้อยครับเอาแล้ว โอ้โห ตามตีเสมอในช่วงนาทีสุดท้ายอีกแล้วครับ นาทีบาปมาอีกแล้วครับโอ้โห เวลามันจะหมดอยู่แล้วครับเวลามันจะหมดอยู่แล้ว โอ้เป็นไปได้ครับโอ้โห เกือบจะหลับแต่จะกลับมาได้อีกหรือเปล่าครับแบบนี้ครับโอ้โหครับไม่อยากจะเชื่อครับ เวลาเนี่ยมันเหลือนิดเดียวจริงๆครับ ยกขึ้นมา รวมเพื่อน รวมเพื่อน รวมเพื่อนแม่ ยกไป แหวปล่อยออกหลังเลยครับ เสี่ยเบนคิมหันสู้ๆครับการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไป1-1ครับต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษครับโอ้โหนาทีบาปอีกแล้วครับ โอ้ไม่อยากจะเชื่อครับคู่นี้ครับ ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษอีกแล้วครับ มาครับมาชมจุดโทษแล้วครับแบบนี้ครับ คนแรกครับเป็น SWI ครับยิงก่อนครับ โอ้โหครับขอบคุณครับไม่ใช่คนแถวนี้ครับขอบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ฝนกำลังจะตกแล้วครับเนี่ยโอ้โหเป็นไปได้ครับโคราชแดดเปรี้ยงเลยครับตอนนี้ครับ แดดเปรี้ยงเลยครับตอนนี้ครับสำหรับโคราชครับ ร้อนมากเลยครับ ไหม้กันจะเกรียมหมดแล้วครับตอนนี้ครับช่างกล้องของเรา <laughs> ไหม้กันแบบระนาวอะ คนแรกครับของ SWI ยิงเอาแล้วครับขึ้นนำครับ โอ้โทษทีนะฮะแต่ไม่ได้เปลี่ยนสกอร์ ในช่วงท้าย เป็น2-1ครับสกอร์รวมครับ ในช่วงนาทีสุดท้ายครับตามตีเสมอได้ครับรวมเพื่อนครับไม่ได้เปลี่ยนสกอร์ให้ครับคนแรกของรวมเพื่อนครับ ยิงครับเอาแล้วครับไล่ขึ้นมาครับ 2-2ครับตอนนี้ คนที่สองครับของ SWI ยิงโอ้โหครับเรียบร้อยครับ3-2ครับสกอร์รวมครับ ยิงโอ้โหไปกลางประตูเลยครับ 3-3 ครับสกอร์รวม คนที่สามครับ คนที่สามของ SWI ครับ ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ 4-3 ครับสกอร์รวม คนที่3ของรวมเพื่อนครับ ยิงอ้าว ยิงไม่เข้าครับโอ้โห กลายเป็น SWI ครับเอาชนะจุดโทษด้วยสกอร์รวม4-3ครับ ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อกันในรอบ8ทีมสุดท้ายครับรอผลจำฉลากสักครู่ครับ
เขาบอกว่ามีทีมครับตอนนี้ ไม่เคย แต่เห็นนะบอกว่า